สวัสดีครับ วันนี้นะครับครูจะมาทบทวนนักเรียนนะครับในเรื่องของการใช้ have นะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูนะครับ ส่วนมากนะครับเราจะเจอคำว่า have แล้วก็ has ใช่ไหมครับ โดยทั้งสองคำนี้นะครับจริงๆแล้วมันคือคำเดียวกันนะครับ ต่างกันแค่ว่า เวลาเอาไปใช้กับประธานนะครับ ถ้าประธาน เป็นแบบไหนเราก็จะเลือกใช้ have has ให้ตรงกับเขาเท่านั้นนะครับ แต่วันนี้นะครับครูมีอีกหนึ่งคำขึ้นมา ก็คือคำว่า have got แล้วก็ has got ตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าถามว่า have has เฉยๆ กับ has got have got เนี่ยมันต่างกันไหม จริงๆแล้วนะครับมันเหมือนกันนะครับ มันใช้ด้วยกันได้ นะครับ เรามาดูนะครับ โครงสร้างกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าประธานมีหนึ่งคน ถ้าประธานมีหนึ่งคนนะครับนะ ดู ดูช่องนี้ก่อน ช่องแรก have has ปกติก่อนนะครับ ถ้าประธานมีหนึ่งคน เราจะใช้ has นะครับ ถ้าประธานมีหนึ่งคน เราจะใช้ has ประธานหนึ่งคนมีอะไรบ้างนะครับ ประธานมีหนึ่งคนก็จะได้แก่ he she it ใช่ไหมครับ ตามตัวอย่างเลยนะครับ หรือชื่อคนอีกหนึ่งคน อย่างเช่น Michael Mike อะไรแบบนี้ นะครับ ไปดูนะครับ อีกอันนึงนะครับ ถ้าประธานมีหลายคน เราจะใช้ have นะครับ ประธานมีหลายคนก็คือพวก we พวก they นะครับ หรือ I และ you เราก็นับว่าเป็นประธานหลายคนนะครับ ถึงแม้ว่าเวลาพูดมันเราจะรู้ว่ามีคนเดียวก็ตาม แต่ว่าในโครงสร้างภาษาเนี่ยเขานับว่ามีหลายคนนะครับ ต่อไปไปดู have got กับ has got นะครับ have got กับ has got เนี่ย ก็คือว่า ถ้าประธานมีหนึ่งคน จะเหมือนจะจะอันนี้จะเหมือนกับอันนี้จะเหมือนกับช่องกับกับตัวช่องช่องแรกเลยนะครับ ถ้าประธานมีหนึ่งคนนะครับ มันก็จะเป็น has got ถ้าประธานมีหลายคนมันก็จะเป็น have got นะครับ ในสี่ประโยคนี้ในตามชาร์ตที่ครูให้มานี้นะครับ I have a car she has a car I has got I have got a car she has got a car สี่ประโยคนี้นะครับ ล้วนแต่บอกว่ามีรถเหมือนกันหมดเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าสองประโยคข้างบนนะครับ ก็คือประธานมีหลายคนเขาก็เลยใช้ have นั่นเองนะ ต่อไปนะครับ ไปดูประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธ เอาเรื่องของการ have ใช้ have has ก่อน การเลือก have has มันก็ยังคงเหมือนเดิม ประธานกี่คนก็ใช้ตามนั้นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็คือว่าถ้าประธานถ้าเกิดว่านักเรียนจะเลือกใช้แบบที่ หนึ่ง have has เฉยๆ เราจะเอา do กับ does เข้ามาช่วย do จะใช้กับประธานหลายคน ส่วน does จะใช้กับประธานที่มีแค่คนเดียว แล้วตามด้วยคำว่า not อย่างเช่น you don't have car คุณไม่มีรถนะ หรือ she doesn't have a car หล่อนไม่มีรถนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเลือก have กับ has เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็คือว่าเขาไม่เอา do กับ does มาช่วยนะครับ เขาเอา not ไปเติมด้านหลัง have has เลยนะครับ อย่างเช่น you have you haven't got a car คุณไม่มีรถนะ ส่วนอีกอันนึง she hasn't got a car หล่อนไม่มีรถ เห็นไหมครับ มันก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ถามว่าถามว่าเราเราเราจะเลือกใช้ยังไงนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ขึ้นอยู่กับว่านักเรียนจะถนัดใช้แบบไหนนะครับ นักเรียนถนัดใช้แบบไหนก็เลือกใช้แบบนั้นนะถ้านักเรียนเลือกถนัดใช้ have ปกติก็ใช้ไปเลยนะครับ ไม่ มันก็ไม่ได้แบบ มันก็ไม่ได้บอกว่าถ้านักเรียนไม่ใช้ have ก็มันมันไม่ถูกงี้ก็ไม่ใช่นะครับ อ่ะ ทีนี้ไปดูประโยคคำถาม ประโยคคำถามเนี่ย ก็จะเอา do ถ้าเป็นแบบแรกนะครับ ถ้าเป็นแบบแรกจะเอา do กับ does ขึ้นต้นประโยค เห็นไหม ประธานหนึ่งคนก็ยังใช้ does อยู่นะ ส่วนประธานหลายคนจะใช้ do นะครับ แล้วถึงจะตามด้วยประธานนะครับ แต่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ have got กับ has got เนี่ย จะต่างกันยังไง ก็คือว่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เราเอา have กับ has ขึ้นต้นประโยคแล้วใช่ไหม เราจะไม่เอา got ตามมาทันที เราจะเอาประธานไปคั่นไว้นะครับ ดูนะครับ have ตามด้วยประธาน แล้วก็ตามด้วย got นะครับ แล้วถึงจะตามด้วยคำที่เราจะอธิบายต่อไปนะครับ อ่ะ ทีนี้นักเรียนมาดูการใช้บ้าง อันแรกเขาบอกว่าใช้ในการแสดงความเป็นเจ้าของ อย่างเช่น I have a new bag ฉันมีกระเป๋าใบใหม่นะครับ ฉันมีกระเป๋าใหม่นั่นเอง นะครับ หรือ she has a dog หล่อนมี หล่อนมีหมาหนึ่งตัวนะครับ เห็นไหม นี่คือประโยคทั่วไป หรือลองเอาเป็น has got ดู แล้วก็บอกว่า she has got a laptop หล่อนมีคอมพิวเตอร์ เห็นไหมครับ มันก็เหมือนกัน เลือกใช้ได้เหมือนกันเลยนะครับไปไปดูอีกอันนึง เขาบอกว่าใช้พูดถึงครอบครัวความสัมพันธ์นะครับ อันนี้นะครับ มันก็จะเป็นการแสดงถึงว่าในบ้านเรามีใครบ้าง ความสัมพันธ์เราเป็นยังไงบ้าง อย่างเช่น I have two นะไม่ไม่ได้ I have two uh, sister sister เติม s ด้วย เพราะมีสองคนนะครับ ฉันมีพี่สาวสองคน อย่างนี้นะครับ อ่ะ ไปดูถัดไปเขาบอกว่าใช้พูดถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วย หมายถึงว่าเมื่อเราเรียนไม่สบายนะครับ เราจะบอกเพื่อนว่าฉันปวดหัว เราจะบอกว่าไงนะครับ ประธานเป็น I เราจะใช้อะไรดีครับ have หรือ has ดี เราก็ต้องใช้ have นั่นเองนะครับ I have a headache ฉันปวดหัวนะครับ หรือจะบอกว่า I have got a headache ก็ได้นะครับ ไม่ผิดนะครับ แบบนี้ใช้ได้เหมือนกันเลย ปวดหัวเหมือนกันนะครับ อ่ะ ทีนี้ไปดูผู้ใช้พูดถึงลักษณะทางกายภาพ ลักษณะทางกายภาพคืออะไรนะครับ มาดูนะ ลักษณะก็คือรูปร่างหน้าตานั่นเองนะครับ อ่ะ อย่างเช่น they have blue eyes เขาพวกเขามีตาสีฟ้านั่นเองนะครับ หรือเราจะบอกว่า they have got blue eye ก็ได้ มีตาสีฟ้าเหมือนกัน เห็นไหมครับ อ่า ทีนี้มาจะจบละ ทีนี้นะครับมาดูอันสุดท้ายนะครับ เขาบอกว่าเป็นข้อควรระวัง โน้ตไว้นะครับ ข้อควรระวัง คือเมื่อเราจะเขียนเป็น เมื่อเราจะเขียนเป็นอดีตนะครับ เราจะใช้คำว่า had ในทุกๆกรณีนะครับ ไม่มี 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 had got แบบนี้ไม่มีนะครับ ใช้ had อย่างเดียวเลยนะครับ ทั้งหมดเลย ประธานเป็นอะไรก็ใช้ had อย่างเดียวนะครับ ทุกประธานนะครับ อ่ะ นะครับ และเขาบอกว่า อ่ะเดี๋ยวดูตัวอย่างหน่อยนะครับ เช่น I had a cold last week ฉันรู้สึกป่วยเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว หรือฉันไม่สบายเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว อะไรประมาณนี้นะครับ